Kick.
สวัสดีค่ะสบายสไตล์แม่นะโมจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่นะโมพาพี่น้องมากินขนมจีนจ้าขนมจีนเนาะค่ะเนาะกินน้ำยากะทิตีนไก่จ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มีหมูสเต็กจ้ะสเต็กเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีหอยนางรมค่ะพี่น้องจ้าหอยนางรมนะจ้านะจ้าแล้วก็มีผักคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าผักมาเป็นสวนเลยค่ะมากินกับแม่นะโมนะคะพี่น้องจ้าพาพี่น้องมากินข้าวอีกแล้วนะคะเนาะแซ่บๆอร่อยแซ่บเวอร์อร่อยแซ่บเวอร์มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง FC แฟนคลับของแม่นโมนะคะเนาะทุกกำลังแรงใจมากินกับแม่นโมเด้อค่ะเด้อเอิ้นไปทุกคนกระสิบ่ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะฝากให้พี่น้องทุกกำลังแรงใจมาแซ่บนำกันแซ่บนำกันจ้าแซ่บๆเลยค่ะ ลงมือแล้วเด้อพี่น้องจ้า ตีนไก่ตีนไก่ยั่วๆตีนไก่ยั่วๆจ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ น้ำยากะทินะจ้าวันนี้กินน้ำยากะทิจ้าพี่น้อง มีตีนไก่มีน้ำยากะทิด้วยนะจ้ามาเด้อพี่น้องจ้าใส่น้ำหลายๆสดโกกๆเลยเนาะค่ะเนาะ มา ให้น้องโมด้วยน้องโมก็จะกินน้ำยาตีนไก่ ลบยาเผ็ดเดี๋ยวจะเผ็ด มาค่ะ เหมือนเดิมขออนุญาตใช้มือจะได้อร่อยแซ่บเวอร์เนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ข้าวปุ้น โลหนึ่งเลยพี่น้องจ้าแบ่งกับน้องนโมเนาะค่ะเนาะแบ่งกับน้องนโม หิวหิวคือเก่าพี่น้องจ้า หิวหิวเหมือนเดิมผักมาเป็นสวนเนาะค่ะเนาะผักมาเป็นสวนเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ้า ใส่อีกน้ำหน่อย มาเด้อค่ะเด้อเทจวกจวกเลยเนาะค่ะเนาะ เทเลยเทเลย มาพี่น้อง แซ่บ มะละค่ะ มะละของชอบ มาจ้าพี่น้อง อร่อยกรอบเนาะค่ะเนาะ มีสเต็กด้วย หมูสเต๊ะหมูสเต๊ะ กินข้าวพร้อมกันพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะความสุขสร้างได้ที่ตัวเราเนาะค่ะเนาะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องทุกกำลังแรงใจมากินกับแม่นะโมจ้ะแซ่บๆน้ำกันเนาะค่ะเนาะ อร่อยแซ่บเวอร์อร่อยแซ่บเวอร์จ้าพี่น้องจ้า กินหลายๆค่ะกินผัก กินผักดีมีประโยชน์เนาะค่ะเนาะกินไปเลย ตีนไก่จ้ะพี่น้อง แม่นะโมมักผักมาละ มะละขี้นกยังชอบเนาะค่ะเนาะมะละขี้นกยิ่งอร่อย มาจ้ะพี่น้อง แค่ตีนไก่เนาะค่ะเนาะ <laughs> แค่ตีนไก่ หอยนางรมพี่น้องจ้ะ หอยนางรมหอยนางรม น้ำจิ้มซาใจครับ มาละค่ะมาละ มาจ้ะมาพี่น้องจ้ะ เผ็ดแล้วรู้สึกเผ็ดแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ หอยนางรม หลายแห้งมาพี่น้องจ้ะกินหลายอย่างมานี่แซ่บทุกอย่างค่ะ อร่อยทุกอย่าง มาค่ะ หอยนางรมพี่น้อง มาค่ะมา เป็นยาค่ะ มะระเป็นยา หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะพี่น้องจ๋า อร่อยแซ่บเวอร์อร่อยแซ่บเวอร์กินบ่เบาว่าจ๋าได้แซ่บหิว หอยนางรมหอยนางรม น้ำจิ้มแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า มาแล้วค่ะเด้อ มามาค่ะ แซ่บเนาะค่ะเนาะแซ่บ อร่อยมากอร่อยมาก สดน้ำจนพี่น้อง ได้อีหยังกินเนาะพี่น้องแม่นโม หอยนางรมเป็น หอยนางรม สดๆเนาะค่ะเนาะสดๆมาค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องจ๋า บาดคอเลย เผ็ด อิ่มแล้วพี่น้องอิ่ม ขนมปุ่น แซ่บ หอยนางรมก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ หมูสเต็กก็แซ่บพี่น้องจ๋ามีแต่แนวแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ผักเป็นสวนคือเก่ากินพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกคือเก่าเนาะค่ะเนาะความสุขเกิดได้สร้างได้ที่ตัวเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแม่นโมก็คิดฮอดคิดถึง FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามสบายสไตล์แม่นโมเพื่อให้กำลังใจแม่นโมเนาะค่ะเนาะ เด้งปึ๊บมาปั๊บจ้ะพี่น้องจ๋ามาเป็นกำลังใจให้แม่นโมเนาะค่ะเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้แม่นโมก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Kick.